ถ้าวันเนี้ยเราได้ผู้นำมาหนึ่งคน แล้วผู้นำคนเนี้ยสามารถทำแทนเราได้ทุกอย่างแบบ impact มากๆเลยอ่ะ หนูอยากพูดอะไรกับเขา อันนี้ให้เริ่มที่ไอซ์ก่อน
โห <laughs> จริงๆอ่ะไอ้แจ็คลึกมันก็คงจะจะแบบหลายๆคนอ่ะคงจะพูดปัญหาในมุมที่ตัวเองเจอตลอดนั่นแหละว่าแบบฉันเจออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแก้ไขให้หน่อยแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้คิดถึงในมุมของคนที่ไปทำจริงๆหรอกว่าวันนี้มันทำได้หรือไม่ได้ในความคิดเขาใช่ไหมหนูก็จริงๆคงไม่ได้อยากพูดอะไรที่ไปไปจี้เขาให้เขาพยายามทำให้ฉันให้ได้แต่ว่าแค่อยากจะให้มองมุมกลับปรับมุมมองในบางมุมเหมือนกันว่าทุกอย่างอะที่ทั้งเราที่ได้พูดตอนเนี้ยแล้วก็ไม่ได้พูดตอนเนี้ยมันอยู่ที่โอกาสทั้งหมดคือโอกาสไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการทำธุรกิจโอกาสในการมองเศรษฐกิจโอกาสอะไรก็ตามแต่มันจะมีทั้งเสี่ยงและไม่เสี่ยงหนูเข้าใจได้แต่ว่าอย่างที่พวกเราพูดไปในวันเนี้ยคงจะไม่ได้อยากบอกอะไรมากหรอกค่ะเพราะด้วยความที่ประสบการณ์เราก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรเยอะมากเราเจอในมุมที่เราเจอแค่ไม่กี่เรื่องอะแต่พอถ้าคุณรับฟังอยู่นะเราแค่อยากให้คุณน่ะฟังเสียงพวกเราแล้วเอาไปคิดต่อว่ามันจะทำอะไรได้หรือไม่ได้เพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกเรื่องโอกาสหลายๆอย่างว่าจะไปบินไปทำงานที่อเมริกาคือเด็กมหาลัยอ่ะมันจะมีโครงการอะไรนะ work and travel แต่เราก็ต้องจ่ายเงินเพื่อที่จะไปทำอยู่ดีเพื่อให้เราได้ประสบการณ์แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะกลับมาที่ว่าถ้าเราทำที่ไทยได้มันก็จะเป็นโอกาสให้กับเราแต่เราก็ต้องมองในมุมผู้ประกอบการมองในมุมธุรกิจมองในมุมคนที่รับผิดชอบสิ่งที่เขาต้องแบกรับไว้คนอื่นๆอีกว่าถ้าเกิดเขาให้ทุกอย่างทุกอย่างแต่เขาไม่ได้รับอะไรเลยมันก็จะไปวนลูปอยู่ในนั้นแหละเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของรากฐานมันก็จะไม่ไปไหนหรอกมันคงจะอยู่ที่รากฐานถ้าเกิดรากฐานดีอะค่ะมันก็จะคงดีไปเรื่อยๆเหมือนที่ประเทศอื่นเราเราอาจจะพูดหนูอาจจะพูดในมุมที่หนูไม่ได้มีความรู้อะไรเยอะหรอกนะแต่ว่าก็ก็มีประมาณนี้แหละที่แบบถ้าบอกได้ถ้าพูดได้ก็เราคงไม่อะไร
ฟังเราหน่อยสักสักหน่อยก็ดีนะ ให้โอกาสเราสักนิดไม่ไม่ต้องเปลี่ยน
เออฟัง เออ
สักหน่อย
ทั้งหมดแต่ว่ามีพื้นที่ให้เราหน่อยก็ดีนะใช่ไหม
ใช่ใช่มันก็อยู่ในวงโคจรเดิมๆแหละค่ะรากฐานเศรษฐกิจควรไว้เอสวัสดิการทุกอย่างถ้าทุกคนได้ในสิ่งที่มันเหมาะสมอ่ะเออถ้ามันเหมาะสมกับทุกคนทุกอาชีพมันก็คงจะเป็นผลดีเป็นลูกโซ่ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่
อืม อืม อืมความมั่นคง ครับ อืมอ่าแล้วมาฝั่งมุกล่ะ
ค่ะหนูก็ ก็เหมือนจะบอกอะไรมากไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดในวันหนึ่งที่เขาขึ้นมาเป็นผู้นำก็อยากจะให้เขาทำได้อย่างที่เขาเคยบอกกับเราไว้อย่างกับที่เขาเคยให้ความหวังเราไว้เพราะว่าเมื่อเขาทำก็อย่างที่บอกเขาทำให้เราแน่นอนว่าผลประกอบการออกมาจากเรามันก็จะไปไปสู่เขาอยู่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่ไอพูดมาเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดมาเมื่อกี้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะถ้าเกิดเขาผู้นำนะคะฟังเราและเอาไปปรับแก้ไขมันไม่ได้ช่วยแค่เราแต่มันช่วยแบบส่วนรวมทุกเรื่องที่ทำออกมายังไงมันก็ต้องมีผลออกมาไม่มากก็น้อย
อืม อืม
แต่ขอแค่ทำไม่ใช่แบบว่าหายไปเลยเพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นหนูรุ่นอาจารย์รุ่นคนอื่นๆทุกคนอ่ะก็หวังอย่างมากที่จะให้ประเทศไทยอ่ะได้เปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาอะไรใหม่ๆมากขึ้นไม่อยู่ที่เดิมหรือ อยากจะอยากจะบอกว่าคือยุคสมัยมันเปลี่ยนไปถูกไหมคะทุกๆสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเนาะไม่ว่าจะเป็นการศึกษานะตอนนี้สาธารณสุขต่างๆโลกที่มันมีอยู่ในตอนนี้คือโลกมันเยอะมากมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้เราก็ไม่รู้มันจะเกิดขึ้นตอนไหนก็แค่อยากให้ ผู้นำได้ทำในสิ่งที่เขาพูดไว้แล้วก็ถึงแม้ทำไม่ได้ทั้งหมดก็ไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยก็ทำแล้วก็ฟังอ่า ทุกๆคนฟังเด็กๆบ้างก็ดีอย่างน้อยเด็กๆตอนนี้ก็มีความคิดเลยนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะคะทุกคน
อืม <chuckles>
<laughs> อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงวันที่สิบสี่นี้นะคะ
เออ มี เออ มี มี